บททสิพมุงคลจัก,กรวานใหญ่สริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัตสสะสัพพันตรายะนิวารณะสมัตทะสะภควะโตอรหัตโตสัมมาส,สัมพุทธะทวตติงสมะหาปุริสรักขนานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ นุภานะ <c oughs> อัุฐตะระสตะมังคลานุภาเวนะชาทชัทชพันนะรังศยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสะปาระมิตานุภาเวนะทัสะอุปาระอุปะอุปะปาระมิตานุภาเวนะทัสะปาระมัทธาปาระมิตา นุภาเวนะสีละสะมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจะตุราสีติสหัสสาธัมมขันทานุภาเวนะนวะโลกุตตะระธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปติยานุภาเวนะชละ พิญญานุภาเวนะจตุสัจจะญานานุภาเวนะทัสะพละญาณานุภาเวนะสัพพันยุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนันต,ตยะสารณานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะโรกโศกุปปัฏถะวะทุกขะโมทะ ทุกขะโทมะนัส,สุป,ปายาสาวินัสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหงังสมิชันตุทีคายุตาตุยห,งหังโหตุสัตตะวัสัตตะวัจชะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะปัจชปัตพะตะวะภูมิคังคามหา สัมุทธาอารักกาเทวตาสัทาตุมเหออนุรักขันตุพรวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาสุธีพวันตุเตพวันตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสุธีพวันตุเตพวันตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา ส,พสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทีพวันตุเตนักตะยักขภูตานางปาปักขะหะนิวารนาปริตตสานุภาเวนะหันตะวาเตสังอ oh ุปัเวนักตะยักขภูตานางปาปักขะหะนิวารนาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเวนักตะยักขภูตานางปาปักขะหะนิวารนา ปาริตัสานุภาเวนะหันตะวาเตสังอุปัทเวบทที่16พัทเทกรัรตตะคาถาอาติตังนานาวาคเมยยะนปะติกลางเขอนขาขตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตมปะหีนันตังอปั ตันจะอานาขะตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงจุปัดปันนานจะโยธรรม,มางตถาตถะ,ะวิปัสสติอสังหิรังอ <c oughs> สังกุปปังตังวิธามะนุพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทาปัจจุบันไม่งอนเงาไม่คอนแขนไม่ทําในธรนัน,นั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทานั้นเนืองเนืองให้ปรุกโ่งเถิดอัจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามารนังสุเวพึงทําความเพียรเสรียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขรันเตนะมหาเสนเนนะมัจุนนา เพราะความเพราะว่าความผิดพินนกับมจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโห,โหรตะตมะตันทิตังตังเวพาเตกะรัตโตติสันโตอาจิกะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบ,บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียดคันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแลอภินหะปจเวกขณปะชะราธรรมมัมมหิชรังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นไม่ได้พยาธิธรรมะมัมมหิพยาทิงอนาติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไม่ได้มรณะธรรมะมมหิมรณงอนาเตตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายเป็นไม่ได้สัพเพหิมเมเปียหิมะนาเมมะ,าเม,มะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กรรมสะกรรมหิกรรมะทายาทากรรมโยนิกรรมะพันธุกรรมปฏิจรณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นพู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นสิ่งมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิกัลยานังวาปาปะกังวาตัสะทายาทาวภาวิสามิ เราจะาทำกันอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าต้องได้รับผลกุมผ,ผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวขิตะพังเราทั้งหลายคุณพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินท